สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ้แดงก็อยู่ที่วัดเต่าทอง วัดขึ้นซื่อลือซ่า บ้านตะโมมเนาะค่ะ บ้านตะโมม สัญลักษณ์เต่าทองมั้งค่ะท่านผู้ชม เนาะ คุณพ่อยนต์แม่คำมนทองพร้อมครอบครัวสร้างถวาย จึงได้ชื่อวัดเต่าทองเพิ่นมีตำนานอีหยังเจ๊แดงก็บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าเพิ่นขึ้นชื่อลือซ่า ก็เลยมา อยู่ใกล้ สังขะอยู่ใกล้ขนานม่อนใกล้ซ่องจอมเนาะค่ะ เจ๊แดงก็เลยมาทั่ว ทาง ถิ่นใต้อีสานใต้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม วัดเพิ่น เสียงนกจกแจ๊กจกแจ๊ก ต้นนั้นสำสา จามจุรีกับต้นใหญ่ๆค่ะท่านผู้ชม ศาลเจ้าแม่ตะเคียน เนาะค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำกัน ไปเบิ่งตัวเลขสิมีโชคมีลาภบ่เนาะแสวงหาตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมเนาะไปทั่วถิ่นไทยเนาะค่ะได้มาแล้วก็มีโอกาสไปทุกวัด ไปทุกหม่อง ใกล้ๆแถวนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชม สิไปเลาะตลาดท่านผู้ชมกับบ่เลาะนำ ต้องมาเลาะหาหวยอย่างเดียวท่านผู้ชมยังสิเบิ่งเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมชาวบ้านเพิ่น ก็มาอยู่นี่แหละ เพิ่นก็บอกภาษา ของเพิ่นเจ๊แดงก็เข้ามาครั้งหนึ่งแล้ว คุยกับเพิ่นแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็เลยกลับไปถ่ายบรรยากาศข้างนอก มาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เนาะ แม่ย่า ปู่ทองย่าบุญมี ค่ะท่านผู้ชม ปู่ทองย่าบุญมี หลานแม่นางกาลเกต เจ๊แดงก็ได้ไหว้แล้วเด้ค่ะท่านผู้ชม ยังออกไปทายไม่ท่านผู้ชมเบิ่ง <laughs> นี่ค่ะ ไปทุกที่เห็นทุกที่ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจงไปลูบน้ำกันเนาะค่ะ ห้ามใช้เหรียญขูดตะเคียนค่ะ นี่ด้านหลังเนาะ เพิ่นก็ใหญ่อยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม เนาะตะเคียนเอาขึ้นมาจากน้ำเพิ่นเฮ็ดหอเฮ็ดโฮงให้ล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่ แต่ก่อนเพิ่นมาอยู่ด้านหลังของเจ๊แดงว่าซั่น ตอนนี้เพิ่นก็ได้เฮ็ดสร้างหลังคา ให้เรียบร้อยสวยหรู อลังการเนาะค่ะ วัดเต่าทอง เพิ่นก็เฮ็ดด้วยโครงเหล็กก็ดีเด้ล่ะค่ะท่านผู้ชมก็งามอยู่ สิใช้งบประมาณหลายหมื่นอยู่มั้งนี่ มาลูบหวยกันดีกว่า ห้อยคนมาขออยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ห้อยคนมาอยู่ สิมีโชคนำกันบ่น้ อย่าเอ้ย บ่มีแป้ง บ่เห็นเขาเจ้าทาแป้งเนาะ หรือบ่ใครมีคนมาค่ะท่านผู้ชม บ่เห็นมีแป้ง มีแต่ห้อย ห้อยเขาเจ้าลูบก็จนเหลี่ยมเบิด ห้อยเขาเจ้าลูบจนเหลี่ยมเบิดเด้อ อ๋อเขาเจ้ากับผ้าไหมมา ผ้าไหมมาค่ะ ผ้าไหมมาผูก
ไอ้ยา โอ้ยงานเขา
เขาเจ้าว่ามีแป้งมาลูบเนาะ
นี่อยู่ค่ะแป้งไม่หนูล้างอาบเอาบ่ค่ะ
บ่อ๋อนั่นบ่ อ๋อ
หนูอาบน้ำให้เมื่อกี้นี่
บ่อ๋อต้องล้างต้องสรงน้ำแม่นบ่
เห็นมันเต็มขาวชั่วนะก็เลย
อ๋อ อ๋อบ่
รูปไหมคะ
อ๋อเพิ่นล้างออกค่ะท่านผู้ชม
รูปบ่ค่ะ
ลูบบ่ฮะ ลูบตัวเทโศกเทลาบเนาะ ขอบคุณค่ะ เพิ่นสิเอาแป้งมาให้ลูบเพิ่นมีแป้งอยู่ ตรงนี้คือสิเป็นเลขดีนะท่านผู้ชม อ๋อเพิ่นล้าง มีห้อยน้ำเพิ่นล้างนะ อ๋อเพิ่นล้างออกเรื่อยค่ะท่านผู้ชม เนาะ ห้อยฝ่ายสายสิญจน์เพิ่นค่ะ ขอนำกันค่ะท่านผู้ชม พหัสขอละบ่พหัส บ่มาขอโชคขอลาภนำเพิ่น เที่ยเห็นเป็นตัวแดงจึ้งครึ่ง เทใส่นะ เทลังนั่นล่ะ ขอเด้อแม่ตะเคียนซื้อ เพิ่น อิหยังก่อนล่ะฮะ
เขาจะบวงสรวงเดือนหน้าค่ะ
เดือนหน้า วันที่เท่าใด
ยังไม่ได้กำหนดวันที่แต่พูดว่าเดือนหน้า
แต่ว่าเดือนหน้า หลังออกพรรษาหรือก่อนพรรษาบ่
ก่อนค่ะ
ต้องก่อนพรรษานะ
ก่อนแหละเดือนหน้าเนาะ
เจ๊แดงรูปที่แรกก็เห็นเลขห้าอยู่ท่านผู้ชม ขึ้นเป็นตัวเด้อ ขอให้ขึ้นเป็นตัวท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านได้มองเห็นเนาะ ก่อนมีโชคมีลาภโดยทั่วหน้ากัน เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อค่ะท่านผู้ชม คอมเมนต์บอกเจ๊แดงหน่อย เจ๊แดงครั้งแรกก็มองเห็นห้า มองไปมองมาก็เห็นเป็นสาม นี่ค่ะ มองแต่ที่แรกเห็นเป็นหาอยู่ เห็นเป็นหาอยู่หม้องใดน้อ นี่บ่ มองในกล้องเนี่ย คนหาเลขก็เห็นแต่ตัวเลขเนาะ คนมีโชคมีลาภก็สิมองเห็นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ คือไปผีเรือล่มปีนั้น เขาเจ้านั่งอยู่บ้านเขาเจ้าก็มองเห็นเลขเขาเจ้าก็ไปซื้อเขาเจ้าก็ถูกเนาะ
จ้ะ
เลขหาที่นี่เนาะ
05 05
แม่นศูนย์บ่ เทิงๆบ่
0ข้างหน้าใช่ไหมมี5มี0ใช่ไหม
เนาะ บ่ อ๋อนี่ก็เป็นเลขห้านี่ก็เป็นเลขห้าเด้นี่ นี่ก็เป็นเลขห้านี่ก็เป็นเลขห้า หาอยู่สองหม้อง เห็นแต่ตัวเลขแหล้วเนาะ ส่องหาเลขก็เห็นแต่ตัวเลข เห็นอันใดก็ว่าเป็นเลขไปเบิดล่ะ
จ้ะ แล้วแต่ดวงถึงว่าน่ะเนาะจ้ะของจังซี่
<laughs> เนาะ ดวงเรามีก็
จ้ะ
เชื่อมั่นเชื่อมั่นมันก็สิได้ล่ะ
จ้ะ
ส่วนมากเราสิบ่เชื่อมั่นนะ
จ้ะ
มองเห็นล่ะคือไปเสี่ยงเซียมซีล่ะได้13ก็บ่เชื่อมั่นว่ามันสิออก มันก็ออก เราบ่มีความเชื่อมั่นตนเองมันก็เลยบ่ถูกนะ บ่เชื่อสายตาบ่เชื่อดวงเจ้าของ ก็เห็นแต่ห้าล่ะค่ะท่านผู้ชมนี่ก็ห้าเนาะ
จ้ะ
มองตาเปล่าเด้นี่บ่ได้มองนำกล้องเนาะ ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านก็สิเห็นบ่คือกันเด้บางคนน่ะ นี่ก็เลขห้าเด้นี่ มองไปไสมีแต่เลขห้ากันส่วนมากนะ3 4ตัวเลขบ่นี่ เป็นเลข3บ่นี่ ผู้อยู่ทางบ้านสิเห็นหยังบ่นี่ เจ๊แดงมองเห็นเลข3มองเห็น3มองเห็น4ขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ขึ้นมาแล้วบัดนี้บ่ต้องไปลูบลำไร เห็นเป็นเลข3เห็นเป็นเลข0ตัวหนึ่งบ่มั่นใจว่า4หรือ5เห็นแต่โดนเพิ่นว่าเป็น4นี่เป็นเลข0นี่เป็นเลข3ที่แรกตรงนี้เห็นเป็นเลข4เบิ่งไปหลายเห็นหลาย ที่แรกเห็นเป็นเลข5หลายหลาย นี่ก็เลข5นี่ก็เลข5เห็นเป็นเลข3เป็นเลข0นี่เป็นเลข เห็นที่แรกว่าเป็นเลข4ไปมากก็เห็นเป็นเลข5บัดนี้ นี่ก็5 30 30แม่นบ่30นี่ล่ะบ่ชัดเนี่ยที่แรกเห็นเป็นเลข4ว่ามัน340นี่บ่เลขหยัง เลขหยัง
29เนาะ
29ห่วย
2
นั่นเห็นบ่มองบ่คือกัน
เห็นบ่
เห็นว่าเป็นเลข5แต่ที่แรก <laughs> เป็นตัวใด
มันเป็นอย่างนี้
เป็นตัวใดล่ะ
อยู่ว่าหลัง29
29
เห็นบ่
บ่
เห็น
เห็นเป็นแต่เลข5คือเลข5นี่ <laughs> บ่ อ๋อ โอ้นี่ล่ะตาคนเฮาท่านผู้ชมตามองบ่คือกัน
จ้า จ้า
เนาะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นตัวหนึ่ง เจ้แดงเห็นตัวหนึ่งเพิ่นอยู่นำกันยังเห็นเป็นตัวใหม่
จ้า
เห็นบ่เจ้แดงมองไว้เห็นเลยเป็นเลข5นี่แหล้วเป็นเขียนออกมาคักนี่ มีแต่เลขเลยค่ะ
จ้า
มีแต่เลขเลยนี่ นี่ ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านเบิ่งเอา
แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะเขาว่าเนาะ
แม่นแม่น แม่น ขอโชคขอลาภให้แล้ว พิจารณาอยู่367เอาบัดนี้367บัดนี้367เอาตัวเจ้าของลงไปก็367ตัวนี้หน่อย มองด้วยตาเปล่าเจ้แดงบ่ได้มองในกล่องเด้นี่ อันนี้เลข6นี่เลข7 7หรือสิเป็น1วะนี่7 6 7หรือ6 4เอาท่านผู้ชมเบิ่งเอา นี่เป็นหกแน่นอนน้อยๆนี่ เอาเท่าใดแฮ่งเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้นเด้นี่แต่กี้บ่ทันเหลี่ยมเนาะ ลูบไปลูบมาแฮ่งเหลี่ยมขึ้น นี่บ่ พอแล้ว เห็นแล้ว667หรือ61นี่ล่ะนี่ขีดมานี่ นี่เลขหกน้อยๆ นี่เลขหนึ่ง หนึ่งหรือเจ็ด6 7 6 1นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
671บอก
671บ่
ข้างหลังคือเลข 7นะจ้ะ 71
นี่บ่ นี่ เลขหกแน่นอนเลย นี่เลขเจ็ด เลขหนึ่งเนาะแม่นบ่ บ่เจ็ดกับหนึ่งตรงนี้6 7
กันหนึ่งข้างหลังเลข7ค่ะ
เนาะหนึ่งหนึ่งทั้งหลังนี่บ่
จ้ะจ้ะ
อ๋อ671ค่ะท่านผู้ชมเอาไปรวยสั่น671เอาผสมกัน671ที่แรกว่ามัน30
ข้างหลังเนาะ
6 7 6 7 1เอา671 เจ้ แดงเห็น67คักเห็น61 61 67นี่แหละค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่า671ว่าซั่นอ้าวนี่ดิแม่นอยู่แม่นอยู่ที่เจ้าว่าเนาะ
จ้ะ
หนึ่งอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
671เออแม่นแม่น เนี่ย671แม่นอยู่ท่านผู้ชมตัวน้อยๆ671เพิ่นก็บ่มีสิเขียนให้เมืองเกิ่งตัวใหญ่ดอกเนาะ เพิ่นก็ให้ตัวน้อยๆล่ะ671ตัวใหญ่เมืองเกิ่งอยู่วัดพระลานเพชร ตัวใหญ่เมืองเกิ่งอยู่ออกดอกไหมออกดอกเป็น32โอ้นั่นใหญ่คักว่ามันเขียนไว้ ที่จริงมันเป็นดอกของไม้ฟูขึ้นมา
จ้ะ
เป็นตัวเลขชัดเลย อยู่ตรงนั้น32เอาอยู่ตรงนี้กะ671แม่นคือเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชมหนึ่งน้อยๆนี่ขีดมานี่ก็เจ็ดนี่ก็หก เอา ท่านผู้ชมโชคดีแล้วกันนะเบิ่งจน ข้อแงนแล้ว ลอตเตอรี่ก็มาเนาะ
จ้ะ
คนก็มาเรื่อยๆแม่นบ่คะนี่
จ้ะคนมาเรื่อยๆบางทีก็เย็นช่วงเย็น
มีตะเคียนอยู่ไสก็ไปขอไปไหว้นะเนาะเพิ่นให้โชคให้ลาภ โอเคค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามร่ำรวยถูกหวยนำกันทุกผู้ทุกคนนะเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ